อ่างน้ำพุนะครับที่บ้าน ก็ร่มรื่นนะครับมีความสุข เพราะว่าเราจัดการเป็น นะก็ที่ไหนๆก็แล้งแต่ที่บ้านผมบ้านพะเนานะครับไม่แล้ง เพราะว่าได้เตรียมการเจาะบาดาลแล้วก็มาใส่อ่างขนาด ยี่สิบ คิว อ่างนี้ก็เป็นอ่างโดยบังเอิญเพราะว่าขุดเอาดินไปทำบ้านนะครับไปถมทำบ้าน นะครับแล้วก็ ตกแต่งให้มันเป็นอ่างน้ำพุ สามารถที่จะ เอาน้ำในส่วนนี้ไป บริหารจัดการ นะ รดน้ำในสวนได้นะครับ ตอนเช้าตอนเย็นก็ เปิดน้ำพุ นะ หรืออยากจะลงเล่นน้ำก็ได้ ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งสำหรับที่จะปรับภูมิทัศน์ให้กับบ้านให้น่าอยู่ให้ร่มรื่น นะฮะความสุขนั้นหาได้ง่ายๆนะไม่ได้ยากนักไม่จำเป็นจะต้อง ไปดิ้นรนอยู่ตามเมืองใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของ อ่างน้ำ ขนาด ยี่สิบ คิว จากการบริหารจัดการเอาน้ำบาดาล นะครับมาเติมเต็ม ในระบบนี้นะครับ